อ้าวแล้วยังไงกัน Samsung Galaxy S23 FE ในสหรัฐอเมริกา อาจจะได้ชิปเซตเป็น Snapdragon 8 Gen 1 ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน จากข่าวลือก่อนๆนะครับในช่วงหลังๆหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy S23 FE นั้นเนี่ยจะใช้ชิปเซตเป็น Exynos 2200 เหมือนกันในทุกภูมิภาคนะครับแต่ดูเหมือนว่าในส่วนของมือถือรุ่นนี้ที่วางขายในสหรัฐอเมริกานั้นจะได้ใช้ชิปเซตเป็น Snapdragon 8 Gen 1 นะครับก็แรงอยู่นะ เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ Samsung Galaxy S23 FE ได้มีไปโผล่บนแพลตฟอร์ม Geekbench ด้วยรหัส SM S711U1 นะครับ โดย Samsung Galaxy S23 FE นั้นได้ผ่านการรับรอง แล้วนะบางส่วนนะครับ โดยจะให้ระบบปฏิบัติการ Android 13 RAM 8 GB นะครับ แล้วก็เมนบอร์ด Taro ซึ่งเป็นรหัสสำหรับ Snapdragon 8 Gen 1 นั่นเอง ในส่วนของ Galaxy S23 FE นั้นเนี่ยรุ่นที่วางขายในตลาดอื่นๆ รวมไปถึงโซนยุโรปเนี่ยยืนยันแล้วว่าจะใช้ชิปเซตเป็น Exynos 2200 S04 นะครับจากแพลตฟอร์ม Geekbench ในรหัสโมเดล SMS 711B นั่นเอง ไม่ว่า Samsung จะประกาศอะไรเกี่ยวกับ Galaxy S23 FE หรือ ไม่มีในงาน Unpack นะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่ 26 กรกฎาคมก็ตามนะ แต่จากตารางแล้วเนี่ย S23 FE นั้นน่าจะมีการเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ 4 หรือช่วงปลายปีนั่นเอง ก็ต้องมารอดูกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือเรือธงในสเปคย่อมๆ ในราคาย่อมๆสิ ที่เขาจะมาเปิดตัวกัน อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ใช้ Galaxy S23 FE อยากได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย